Royal Life Business Plan แผนธุรกิจแห่งโลกดิจิตอลของ Royal Life ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของทุกวัย ชีวิตในโลกดิจิตอลของคุณเริ่มต้นได้เพียงซื้อสินค้าแค่1ชิ้นในแพลตฟอร์ม Royal Life คุณก็จะกลายเป็นสมาชิกของ Royal Life ทันที พร้อมสิทธิพิเศษในการสั่งซื้อสินค้าในราคาสมาชิก ซึ่งทุกรายการสินค้าที่คุณสั่งซื้อ ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ของคุณทันที และทุกการสั่งซื้อสินค้าในแพลตฟอร์ม Royal Life คุณสามารถสะสม point ซึ่งจะทำให้คุณนำ point ที่มีไปแลกสินค้าและบริการของ partner Royal Life ได้ เมื่อคุณซื้อสินค้าครบ 1,000 PV ใน 1 บิล คุณก็จะก้าวเข้าสู่การเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ Royal Life พร้อมรับรายได้เพิ่ม 4 ช่องทาง แผนรายได้ช่องทางที่ 1 Cashback ทุกการสั่งซื้อสินค้าของคุณจะได้รับเงินคืนที่ 10% คิดจาก PV สินค้า หากซื้อครบ 1,000 PV ติดต่อกัน 4 เดือนเป็นต้นไป ทางบริษัท Royal Life จะจ่ายเพิ่มขึ้นให้เป็น 11% หากซื้อติดต่อกัน 7 เดือนเป็นต้นไป ทางบริษัท Royal Life จ่ายเพิ่มขึ้นให้เป็น 13% หากซื้อติดต่อกัน 10 เดือนเป็นต้นไป ทางบริษัท Royal Life จ่ายเพิ่มขึ้นให้เป็น 15% แผนธุรกิจ Royal Life ช่องทางที่ 2 เกิดจากค่าแนะนำซื้อสินค้า 5 Generation ซึ่งมีการจ่ายสูงสุดมากถึง 50% โดยคนที่เราแนะนำเราจะเรียกเขาว่า Gen 1 และคนที่ Gen 1 แนะนำเราจะเรียกเขาว่า Gen 2 โดยคนที่ Gen 2 แนะนำเราจะเรียกเขาว่า Gen 3 และคนที่ Gen 3 แนะนำเราจะเรียกเขาว่า Gen 4 และคนสุดท้ายที่ Gen 4 แนะนำเราจะเรียกเขาว่า Gen 5 5 คนนี้มียอดการสั่งซื้อสินค้าทุก Gen Gen ละ 1,000 PV เราจะได้ค่าแนะนำจาก Gen 1 30% คิดเป็นเงิน 300 บาท Gen 2 10% คิดเป็นเงิน 100 บาท Gen 3 5% คิดเป็นเงิน 50 บาท Gen 4 3% คิดเป็นเงิน 30 บาท Gen 5 2% คิดเป็นเงิน 20 บาท เห็นไหมครับ ยิ่งเราแนะนำให้คนรู้จักแพลตฟอร์ม Royal Life มากขึ้นเท่าไหร่ รายได้ของเราก็จะเพิ่มเป็นทวีคูณ และทุกยอดการสั่งซื้อสินค้า บริษัทจะทำการคำนวณจ่ายรายสัปดาห์ตลอดไป โดยธุรกิจนี้เราสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวน ทุกคนที่เราแนะนำมาทั้งหมดจะอยู่ใต้องค์กรของเราในรูปแบบกี่สายงานก็ได้ โดยที่เราจะเรียกหลักการนี้ว่า placement เป็นรูปแบบสายงานที่ช่วยกันทำงาน เราก็จะเห็นว่าทั้งหมดที่เข้ามาใหม่ ก็จะได้รับประโยชน์ที่มีคนดูแลหลายคน เรียกได้ว่าได้รับประโยชน์ทั้งสายงานเลยนะครับ โดยแผนข้อนี้จะไม่มีเพดานรายได้จำกัดรายวัน และโบนัสข้อต่อไป Uniplus โดยบริษัทจะทำการคำนวณจ่ายจากยอดสั่งซื้อสินค้าใต้องค์กรลึก 10 ชั้น คำนวณจาก PV ที่เกิดขึ้นทั้งเดือนจ่ายแบบ roll up เต็มๆ เน้นๆ โดยชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 4 บริษัทจะจ่ายให้ 3% คำนวณจาก PV ชั้นที่ 5 ถึงชั้นที่ 7 บริษัทจะจ่ายให้ 4% ชั้นที่ 8 ถึงชั้นที่ 9 บริษัทจ่ายให้ 5% ชั้นที่ 10 บริษัทจ่ายให้มากถึง 5% และหากตัวเรามีการซื้อสินค้าบริโภคใช้ครบ 1,000 PV ติดต่อกัน 4 เดือนเป็นต้นไป บริษัทจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้เป็น 2 เท่า และโบนัสข้อสุดท้ายตำแหน่งเกียรติยศ 5% ซึ่งทางบริษัทจะเอาส่วนแบ่งยอดขายมา 5% แล้วเฉลี่ยแบ่งให้กับนักธุรกิจ Royal Life ตามลำดับชั้น เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่คือแผนการตลาด Royal Life ที่คุณสร้างรายได้อย่างมหาศาลในโลกดิจิตอลกับแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์แนวโน้มการใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพราะ royallife คือแพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ และเปลี่ยนรายจ่ายในชีวิตประจำวันของคุณให้กลับมาเป็นรายได้ได้ นี่คือแผนธุรกิจที่คุณเริ่มต้นได้ง่ายๆ และชีวิตของคุณจะต้องเปลี่ยนไป ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบกับโอกาสที่ดีที่สุด royallife เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้ ที่สร้างชีวิตที่ธรรมดาให้ไม่ธรรมดา